สวัสดีครับที่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Identity Forwarded นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็น Open World แบบ Role Play เนาะเหมือนสไตล์พวก GTA Role Play หรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับตัวเกมยังเป็นแค่เวอร์ชัน beta นะครับตัวกราฟิกในเกมออกแนวพวก Polygon หรือว่าตัวการ์ตูนน่ารักสดใสอะไรทำนองนี้นะครับสามารถขโมยรถทำภารกิจมีร้านขายปืนมีเงินมีเฮลิคอปเตอร์ให้ขับอะไรแบบเนี้ยนะครับนะคือก่อนหน้านี้ตัวเนี้ยมันเขาเรียกอะไร มันจำกัดคนในการดาวน์โหลดนะครับแล้วมันล็อกเนาะไม่ให้คนเข้ามาเล่นอะไรแบบนี้มันเต็มนะครับผมแล้วก็มีปัญหาเรื่องการอัดโครงอัดคลิปอะไรแบบนี้ด้วยนะครับภาพมันเป็นเส้นๆผมก็เลยยังไม่ได้เอามาลงนะครับวันนี้มีน้องนึงเขาทักมาบอกนะครับก็เลยลองโหลดมาดูอีกรอบนึงนะครับนะก็เป็นอีกเกมนึงที่แบบน่าสนใจนะครับตัว map ก็บอกเลยว่าเป็น map ใหญ่มากๆเลยนะครับใครที่ชอบ Open World นะครับมันก็จะแบ่งเป็นโซนๆเนาะโซนนี้ก็จะเป็นพื้นที่แบบหนึ่งนะครับโซนนี้ก็จะเป็นแบบอียิปต์นะครับเมืองโบราณต่างๆอะไรแบบนี้เนาะอันนี้เราก็อยู่ในเมืองที่แบบทันสมัยมีร้านขายปืนมีร้านอาหารมีรถมีนู่นนี่นั่นมีพยาบาลนะครับมีจุดที่เราต้องไปก็คือจุดสีเหลืองตัวนี้แต่ว่าในส่วนของ Gangster Job นะครับมันยังมีปัญหาอยู่นะลองไปแล้วไม่รู้ว่าทำไมหา job ไม่เจอหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นอะไรก็ไม่รู้นะครับในตัวเรามีอะไรบ้างนะครับนะตอนนี้ในตัวเรานะครับเราสามารถแตะด้านขวามือตรงนี้ได้เลยท่านผู้ชมครับมันก็จะมีพวก ของต่างๆ energy ที่เราสามารถกินได้อาวุธปืนต่างๆนะครับนี่มีเนาะมีไม่ใช่ไม่มี มีอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถเอามายิงได้เลยนะการยิงของเกมนี้นะครับเราต้องกดเล็งก่อนเนาะเนี่ยเรากดตัวเล็งแบบนี้นะครับพอเล็งแบบนี้ปุ๊บเราก็สามารถกดยิงได้เลยท่านผู้ชม เนี่ยมันได้ยิงแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ป่วนชาวเมืองนะ ระวังตำรวจด้วยนะครับนะมีการติดดาวหรืออะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับตำรวจ อยู่ตรงนั้นนะครับผมเขาเห็นเราหรือเปล่ามีรถมานะครับ สำหรับเวลาที่เราเจอรถใช่ไหมครับเรายิงมันก่อนมันไม่หยุด ปืนงี้ก็แบบรุนแรงเหลือเกิน <laughs> รถไฟไหม้เลยว่ะ แล้วก็มีรถตำรวจอยู่ตรงนี้เนาะ <laughs> โอ้ยโดน เนี่ยคือมันเวลาที่เราทำภารกิจอะไรบางอย่างอะครับ ถ้า เราไม่ระวังตัวนะครับเราจะโดนตำรวจสอยนะครับผมกำลังจะขึ้นรถให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลย <laughs> เป็นอะไรที่เฟลมากๆเลยนะเดี๋ยวรอเกิดแป๊บนึงนะครับสำหรับตัวนี้เนาะมันเกิดไม่นานนะครับมีเงินมาให้ตั้ง 140,000 นี่ครับเวลาที่เราเสียชีวิตแล้วนะครับเราจะมาเกิดที่โรงพยาบาลเลยท่านผู้ชมแล้วข้อดีอย่างหนึ่งที่เรามาเกิดตรงโรงพยาบาลนะครับมันจะมีเฮลิคอปเตอร์ให้เราขับด้วยนะ นู่นครับเฮลิคอปเตอร์อยู่ตรงนู้นคือปกติอ่ะถ้าเราจะมาเองอ่ะเราก็ขับรถมา หรือเดินมาก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับรถพยาบาลขับได้ไม่ว่าเดี๋ยวลองดูรถก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวลองไปขับเครื่องบินนะครับมันจะมีปุ่มขับอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะก็คือขึ้นเลยนะครับ นี่เราก็สามารถขับได้แล้ว นี่ อาจจะบังคับยากนิดนึงนะครับผมบังคับในคอมเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงนะครับในผ่านพวก Emulator อะไรแบบนี้นะ นี่ครับเห็นปะ ว้าว ใช่ไหมแต่มันเหมือนมันไม่มีเสียงรถเนาะ <laughs> อย่างที่บอกไปตัวเกมมันยังเป็นเวอร์ชัน beta นะครับแต่จุดที่น่าสนใจก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ท่านผู้ชมครับ นี่เดี๋ยวเสียงในเกมเหมือนจะเบาเนาะ นี่ครับเร่งเสียงขึ้นมาหน่อย นี่ ไงครับผม ขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอ้ หมุนครับหมุนตัวหมุนตัว สุดจัดไหม มีรถไฟฟ้ามีอะไรแบบนี้ด้วยนะคือเกมเป็นอีกเกมหนึ่งถ้าพัฒนาเสร็จสิ้นนะผมว่าเกมนี้น่าสนใจมากๆเลยนะผู้ชมครับดูดิ ว้าวเลยนะ คือถ้าสมมติว่าเราขับเฮลิคอปเตอร์แล้วเรากระโดดลงมามันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับก็แน่นอนครับตัวละครเราน่าจะแตก <laughs> เดี๋ยวเราไปที่จุดเหลืองๆไม่รู้เขาแก้ยังนะไอจุดเหลืองๆหรือผมหา quest ไม่เจอก็ไม่รู้นะครับในส่วนของตัว Gangster Quest นะครับเคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วตัวนี้เนาะ มันมีปัญหาหลายๆอย่างนะครับก็เลยยังไม่ได้เอามาแนะนำเนาะไม่รู้นะตอนนี้มัน เขาเรียกอะไรไอตัว Gangster Quest นะครับมันทำได้หรือยังเนาะเดี๋ยวเราจะบินไปตรงนู้นครับท่านผู้ชม ไปจุดเหลืองๆเลยไปครับ คือดูดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกราฟิกแบบ polygon แบบนี้ถ้าเขาทำเป็น ออนไลน์ได้นะจะเป็นอะไรที่แบบแจ่มมากๆเลยนะครับเพราะว่าสไตล์ roleplay หลายๆคนก็น่าจะชอบมันอยู่แล้วใช่ไหมครับ เนี่ย แก้หรือยังไม่รู้ตอนแรกตรงนี้มันเป็นสถานีรถไฟนะถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวลงก่อน ลงจอดแบบนิ่มนวลนะผู้ชม คือตอนแรกตรงนี้รู้สึกมันจะเป็นสถานีรถไฟมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะแล้วเหมือนเขาเปลี่ยนละ แล้วเดี๋ยวลองไปดูนะครับหา quest เจอหรือเปล่า เนี่ยมันบอกจุดอยู่ตรงนี้นะรับที่ต้นนี้เหรอ บ้านะ เนี่ยเราอยู่ตรงจุด quest นะครับแต่ว่า คือผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัว quest มันอยู่ตรงไหนเนี่ยเราอยู่ตรงจุดเหลืองๆพอดีเลยนะ มันคืออะไรวะ คืองงตั้งแต่ไอ้ก่อนอัปเดตมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมเคยเข้ามา test ในก่อนหน้านี้ละ แล้วไหนคือ quest เรา quest เราอยู่ตรงไหน เราต้องไม่มีปืนเดี๋ยวเราจะเข้าร้านปืนใช่ไหมครับเราต้องมีแต่ มือแบบนี้นะครับผมมาดีนะครับเรามาเข้าร้านปืนกันเถอะ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไป test ดูดิ นี่เรากดรูปมือเลยนะครับมันก็จะมีพวกอาวุธต่างๆขายไม่ว่าจะเป็นพวกกระบองปืนอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถซื้อได้นะครับ เนี่ยก็มีปืนหลากหลายประเภทนะครับมีลูกซองด้วยเนาะ shotgun นะครับนี่ก็จะเป็นพวกร้านขายปืนเนี่ยเราซื้อปุ๊บ ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาวุธมันก็จะขึ้นมาที่ตัวเลยนะครับแบบนี้เราก็ ฟันก็ต้องเล็งด้วยเนาะกระบองยังต้องเล็งเลยใช่ไหมเนี่ยเอาไม่ต้องเล็ง มีแบบให้ test ปืนด้วยท่านผู้ชมตัวนี้ คือระบบเกมยังต้องรอพัฒนานะ ยังมีอะไรให้ทำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วผมเอากระบองมาเล็งทำมะเขืออะไรเนี่ย โอเคนี่ อันนี้คือเสียงปืนนะครับ <laughs> ไม่ทำใครดีเนาะ เห็นไหมอย่างเท่เลยนะครับ พวกเสียงปืนต่างๆภายในเกม <laughs> ดูดิ เปี้ยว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 อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีพวกขายเนินนะครับ มีร้านอาหาร มีอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ต้องลองไปดูเองนะครับท่านผู้ชมครับ ขับรถไปเมืองนู้นเมืองนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบแนวพวก Open World Role Play หรืออะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจ รอเขาแก้บั๊ก ตรงนี้หน่อยนะครับ Gangster Job อ่ะ เนี่ยครับ ตรงบีฟเขาบอกว่าให้เราไปรับงานที่ตัวสัญลักษณ์สีเหลืองนะครับ มันจะมีภารกิจให้เราเนาะ ก็คือตรงนี้ เนี่ย มันมีอยู่อันเดียวอะแต่เราไปแล้วมันไม่มี นะครับ จ็อบมันอยู่ไหนอะอยู่บนสะพานก็เคยขึ้นไปหาแล้วไม่มี นะครับ ไม่รู้ว่าบั๊กหรืออะไร ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก stat ต่างๆนะครับ ระยะเวลาในการเล่นนู่นนี่นั่นนะครับผม เนาะ มี store ด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปเรามาดู option ตัวเกมนิดนึงนะครับ ภาษาแน่นอนนะครับ ไม่น่าจะมีภาษาไทย ตาม step นะครับ เกมดีนะครับ ไม่มีภาษาไทยเนาะ การตั้งค่ากราฟิกก็นี่เลยครับ graphic quality นะครับ ปรับเป็น ultra เลยนะครับ แล้วก็ Screen Resolution นะครับ ปรับเป็น High เนาะ Frame Rate นะครับ ก็ 120 ไปเลยนะครับ Shadow ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้เนาะ Audio อะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องปรับนะครับ แล้วก็จะมีการบังคับอะไรแบบนี้ ผมว่าเล่นเป็นทัชดีแล้วนะครับ อื่นๆก็ไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าสนใจเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่สามารถติดตั้งตัวเกมได้หรือว่าเล่นโหลดมาแล้วเด้งอะไรแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่ามือถือทุกท่านไม่รองรับนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ